หม่องเป็นคนที่ใช้แชมพูยาเพื่อจะขจัดรังแคแต่ว่ากลิ่นคือ แล้วก็ทำให้ผมแห้งมาก รีวิว Vichy DERCOS แชมพูขจัดรังแคที่ใช้สารเดียวกับตัวยาเลยคุณจะบอกว่าปังเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เขามาพร้อมกับสาม step นะคะ ขจัดลดแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงหนังศีรษะ ด้วยศาสตร์แห่ง microbiome เอาซิคุณใครเล็งสูตรนี้อยู่วันนี้พาเช็คละเอียดยิบในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK น่ารักทุกคนนะคะ ล่าสุดลองไปงานอีเวนต์ของ Vichy นะคะ ที่เขา launch product ใหม่ คืออันนี้เมานะ ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรเลยคุณ แต่พอนั่งฟังจะบอกว่าหมองแบบว้าวเลยอะก่อนหน้านี้หมองเน้นไปที่สกินแคร์ของเขาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาออก product ที่เป็น hair care แถมใส่ active ที่เหมือนยาในแชมพูยามาด้วยนะ เขาเป็นแชมพูเวชสำอางที่ช่วยขจัดรังแคบำรุงหนังศีรษะ เคลมว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ สูตรนี้เนี่ยมีชื่อว่า Vichy DERCOS Anti Dandruff Shampoo นะคุณ เขาทำงานสาม step คุณคุณขจัดรังแคแบบจบๆเพื่อความครบแล้วก็เข้าใจง่ายเดี๋ยวหมองค่อยๆอธิบายไปเป็น step ไป step แรกเนี่ยเป็นเรื่องของการขจัดคุณคุณจากสูตรเนี่ยใส่เป็นตัวซีลีเนียมซัลไฟด์มา ถ้าพูดชื่อนี้หลายคนน่าจะคุ้นว่าเขาคือยาใช่ไหมคะโดยเขาจะออกฤทธิ์ป้องกันแล้วก็ชะลอการเติบโตของเชื้อราที่ชื่อว่ามาลาซีเซีย ซึ่งเขาเป็นตัวการของรังแคนะคะ active ตัวนี้ยังไปลดการหลุดลอกของหนังศีรษะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดรังแคได้ นอกจากนี้ยังสามารถลดการเกิดรังแคใหม่นะคะแล้วก็ลดอาการคันหนังศีรษะได้ด้วย คือทางแบรนด์เนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจมากคุณคุณ อันนี้เป็นงานวิจัยทางการแพทย์นะคะ ซึ่งเขาตีพิมพ์ในงาน อี เอ ดี วี ของแพทย์ผิวหนังระดับโลกนะคะ เขาให้อาสาสมัครไปใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของซีลีเนียมไดซัลไฟด์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซาลิซิลิก acid หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้มาสระผมสัปดาห์ละสามครั้งเทียบกับกลุ่มยาหลอกนะคะทำแบบนี้เป็นเวลาทั้งหมด ยี่สิบแปด วันคุณ เพื่อจะดูความสามารถในการขจัดรังแคบนหนังศีรษะนะคะ หลังจากสิ้นสุดการทดลองค่ะ ผลน่าสนใจเลยค่ะพบว่ารังแคบนหนังศีรษะของกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยดีขึ้น คือลดลง สี่สิบจุดแปด ถึง ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยคุณ แถมตัวเชื้อมาลาซีเซีย ซึ่งเป็นมาลาซีเซีย เอส พี พี เนี่ยนะคะ ก็ลดลงนะ แถมเขายังช่วยปรับสมดุล microbiome นะคะ ก็คือทำให้ประชากรจุลินทรีย์บนหนังศีรษะ ที่เป็นตัวร้ายอีกตัวอย่างเช่น Staphylococcus เนี่ยนะคะ ลดลง ส่วนแบคทีเรียเจ้าถิ่นที่เป็นตัวทำให้หนังศีรษะมีสุขภาพดี ก็คือตัว Cutibacterium เนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ได้ฆ่าทิ้งกันมาเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสการเกิดรังแคลดลง แถมช่วยลดการกลับมาเป็นซ้ำของรังแคได้ด้วย step ที่สองเนี่ยจะมาช่วยการปรับสมดุลไขมันบนหนังศีรษะ ช่วยลดการอักเสบลดความมันบนหนังศีรษะแบบตรงจุด เขาใช้เป็นตัววิตามิน อี ที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ โดยลดการออกซิไดซ์ของไขมันหรือที่เราเรียกว่า sebum เนาะคุณคุณรู้อยู่แล้วเนาะว่าการที่มีการผลิตน้ำมันบนหนังศีรษะออกมาเยอะเกินไปเนี่ยทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งของรังแค ถ้าไอ้เจ้าไขมันส่วนเกินนี้ไปจับคู่กับอนุมูลอิสระ คราวนี้ก็จะเกิดปัญหานะคะ อักเสบคันแดง ตรงนี้สังเกตง่ายๆเลยค่ะว่าใครที่มีปัญหารังแคเรื้อรังแล้วไม่รีบดูแลรักษานะปล่อยไว้เขาจะขยายอาณาเขตเป็นมากขึ้นด้วยนะคะ เกิดผื่นแดงคันระคายเคือง รวมถึงหนังศีรษะก็จะลอกมากขึ้น มองเห็นงานวิจัยของทางแบรนด์ที่น่าสนใจหลายตัวเลยค่ะ จากงานวิจัยนี้นะคะ ก็เป็นตัวยืนยันอีกรอบนะคุณว่าการใช้ส่วนผสมที่มีซีลีเนียมซัลไฟด์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ salicylic acid หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกกับวิตามิน อี เข้าไปเนี่ยค่ะ พบว่าอาการต่างๆของรังแคไม่ว่าจะเป็นความมันการหลุดลอกเป็นขุยแบบเหมือนหิมะตก รวมถึงอาการคันเนี่ยค่ะหายไปถึงสิบสัปดาห์เลยค่ะต่อไป step ที่สามคุณเป็นการฟื้นบำรุงชั้นปราการของหนังศีรษะหนังศีรษะก็เป็นผิวหนังชนิดหนึ่งคุณคุณเพราะฉะนั้นเขาจะมีปราการผิวความพิเศษก็คือสูตรนี้ใช้เป็นตัว Ceramide R ที่ทาง L'Oreal เนี่ยเขาพัฒนาคิดค้นขึ้นมาเป็นตัวที่มาช่วยเสริม skin barrier ให้แข็งแรงลดอาการหลุดลอกของหนังศีรษะเนื่องจากสูตรเขาเป็นแชมพูเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงสารชำระล้างเนี่ยมันก็จะไม่ครบเนอะเขาใช้ตัว เอส แอล อี เอส มาทำความสะอาดร่วมกับ Coco Betaine เขาก็จะช่วยเพิ่มฟองให้มีความน่าใช้มากขึ้นนะคะบวกกับใส่เมนทอลมาเพราะฉะนั้นเวลาสระจะรู้สึกสดชื่นสบายเป็นสูตรที่ไม่มีเอทิลแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนคุณคุณที่กังวลใจว่าจะระคายเคืองจากสารเหล่านี้มั่นใจได้แต่เขาก็จะมีน้ำหอมแล้วก็สีแชมพูถ้าไม่มีน้ำหอมเนี่ยเป็นหมองมองก็ไม่ใช้นะ ซึ่งหมองมองว่าส่วนของหนังศีรษะมันไม่ได้ระคายเคืองแบบผิวหน้าค่ะตรงนี้มองว่าผ่านได้ขอแค่เราสระแล้วล้างผมไม่สะอาดนะคะอันนี้คือดีเลยตัวเนื้อแชมพูเขาจะเป็นเนื้อสีเหลืองคุณคุณกลิ่นหอมแบบผู้ดีมากเอาจริงๆ feel แบบคล้ายโลชั่นนะคะแล้วก็เนื้อเหลวให้ฟองเยอะระหว่างการสระนะคะอันนี้หมองค่อนข้างชอบล้างออกง่ายแล้วก็ล้างออกสะอาดมองว่าคนส่วนใหญ่เวลาที่สระผมรวมถึงหมองเองอ่ะชอบฟองนะคือมันไปได้ทั่วคุณคุณคือถ้าฟองน้อยเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกไม่สะอาดจากการที่เรารู้สึกว่าเราลูบไปได้ไม่ทั่วถึงนี่แหละหมองเป็นคนที่ใช้แชมพูยาเพื่อจะขจัดรังแคแต่ว่ากลิ่นคือ แล้วก็ทำให้ผมแห้งมากแต่ Vichy ออกแบบมาได้ตอบโจทย์มากคุณดูแลทั้งหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมคราวนี้ด้วยความที่เราเป็นคนใช้แชมพูยาที่มีตัวยาเซเลเนียมซัลไฟด์มาตลอดเพราะฉะนั้นหม่องอยากจะทดลองนะคะว่าเห็นผลจริงไหมหม่องก็หยุดใช้ตัวเซเลเนียมซัลไฟด์ที่เป็นแชมพูยาตัวนั้นเลยเปลี่ยนมาใช้ Vichy DERCOS แทนผลปรากฏว่าโอเคมันไม่ใช่ว่าหายวับไปกับตาเลยนะคุณแต่แบบรังแคลดลงนะคะอันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ความมันบนหนังศีรษะก็ลดลงด้วยหม่องอยากให้คุณคุณลองกลิ่นคือดีมากคือสระแล้วความรู้สึกหอมสบายผมก็หอมสบายนุ่มนะคะในขณะที่ action ในแง่ของการขจัดรังแคก็ strong Vichy DERCOS Anti Dandruff Shampoo ขวดนี้ขนาด สองร้อยมิลลิลิตรคุณคุณราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท คุณคุณที่สนใจหาซื้อได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Boots Watsons Shopee Lazada ก็มีนะคะเดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้ เป็นแชมพูที่ออกแบบมาตอบโจทย์คนที่มีปัญหารังแคได้ดีอย่างหมองเองมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดสังเกตไหมเป็นรังแคบางทีมันไม่ค่อยหายขาดนะจะเป็นแล้วเป็นอีกมันทำให้เราต้องใช้แชมพูยาอยู่ตลอดสูตรนี้เขาไม่ใช่ยานะคะแต่ main ingredient ใช้ตัวเดียวกันงานวิจัยได้รับการตีพิมพ์ในแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะรวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยก็ดีเลยสมแล้วที่เป็น Vichy คือไม่ทำให้ผิดหวังใครที่กลัวว่า active ใช้เหมือนแชมพูยาเลยสระแล้วผมจะแห้งไหมคะเขาไม่มีบำรุงเลยใส่บำรุงมาเยอะมากคือออกแบบมาได้ครบจบกลิ่นก็ดีงามคุณคุณน่าใช้คุณคุณที่มีปัญหารังแคผมมันคันหนังศีรษะอยู่นะคะเราไม่ได้อยากจะใช้แชมพูยานานๆนะเนอะแนะนำเปิดใจให้กับ Vichy DERCOS สูตรสีเขียวสูตรนี้ดูนะได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมอก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องกูรูเช็ควันนี้กูเรียมังไปแล้ว